เธอคะ เนี่ยช่วงนี้อะไข้เลือดออกระบาดอีกแล้วค่ะ กลัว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 ว่าจะเป็นมากเลยอ่ะอืม เฮ้ยเธอ พอดีเนี่ยยุงกัดเธอเธอเธอเจ็บไหมเขาเขาขอโทษแต่เนี่ยดูดิเห็นไหมอ่ะเออยุงกัดเธอดิโอ๊ยเธอ โอ๊ย โอ๊ย เธอเธอเธอเชื่อใจเขาไหมคือคือเนี่ยยุงยุงอือหืออืมโอ๊ยเธอโอ๊ยแก้มเธอแก้มนิ่ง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 โอ๊ย เออโอ้โห ตายทั้งสองตัวแล้วอ่ะ โห ยุงเยอะมากเลยอ่ะ เออ เธอว่าเราไปตรวจดีกว่าปะ แบบหรือเราอาจจะเป็นแล้ว หืม ไปไปนอนโรงพยาบาลเลยเหรอคะ โอ้ คือเธอมีอาการเหรอ อ๋อ เขาตบเธอเยอะไป เขาขอโทษ แฮ่